สามร้อย
หอยหวานโลนึงแม่ผู้โลนึงนึ่งเลยนึ่งเลยนะคะ
เอาหอยแครงจากโลแล้วนะยาย กินโลด ลวกหอยแครงจากโล
พี่หอยหวานโลนึงแม่ผู้โลนึงไป
โอ้ยพอตู้นี่ก็ได้
อ่า
ลอกขาก้อนเดี๋ยวสิพาชื่อดอกบุญ
ลอกไปเบิ่ง
นี่เข้าไปเบิ่งปลาหมึกแห้ง
เออเออครับผม
อ่านเฮาซื้อบ่
อาเสียงถึง
โอ้ยเรื่องของเพิ่นเฮาซื้อโลดเฮาซื้อ
เรียกว่า
เออ มีโลอะไรถามเพิ่นเด้อ โอ้ปลาหมึกแห้ง
นี่ถุงละร้อย
อันนี้โลเท่าไหร่
เจ็ดร้อยสี่สิบค่ะ
เจ็ดร้อยสี่สิบ อันใดไข่อันใดไข่ลูก
นี่เรียกว่า
ไม่มีค่ะพี่
โอ้แต่หมึกอันแท้ อันเออเอาแพ็คเท่าไหร่สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ เป็นครึ่งโลอยู่อะ
ครึ่งโลบ่
ครึ่งโลค่ะใช่หยิบมาชั่งใหม่ก็ได้
อันนี้สามร้อยแปดสิบอืมตัวนี้มันแซ่บ
เอาแบบนี้นี่แซ่บ แล้วก็เอาแห้งน้ำแปรน้ำ
อืม
อืม
รุดเท่าไหร่นี่จ้ะ
บ่หลุด
เจ็ดร้อยสี่สิบ
สามร้อย
เออสามร้อยเจ็ดสิบ
เออเอาแพ็คนึงก่อนเราไปเรื่องห้านาเอาเธอละแพ็คอืมไปย่าง
อืมไปเบิ่งใหม่ห้านะ นี้
อืม
อันนี้ กันนะ
นี่อันนี้น้ำนี่เราเลือกเอาจากเครื่องโลกันจะมา
อันนี้โลเท่าไหร่ตัวนี้
อันนั้นโลละเก้าร้อย
โลละเก้าร้อย
อันนี้ดิ
นั้นเจ็ดร้อยหกสิบ
เอออันนี้เก็บเอาเอารุ่นนี้ก็ได้แม่
อันนี้ดี
เออเราค่อยซื้อเลือกเลาะโลดพักกันเลาะโลด
ไปเบิ่งเราไปดูนะเราเป็นตาเป็นตาที่ เอาเอาเอาอันนี้แบบ
อืม
นี่เดียว
อืม
อันนี้เป็นเครื่องโลเท่าไหร่ตัวนี้
ราคาเดียวกันนะอันเดียวกัน
โอ้ไปเอาเดียวกัน
เอาโลดเอาเขาแพ็คแล้วเดี๋ยวค่อยบ่กิน
ตัวแรกเราได้สบาย แล้วเขารู้สามร้อย
สามร้อยเจ็ดสิบเขาลดลดให้สามร้อยห้าสิบบาท
ไม่ได้ค่ะได้ราคา ไม่ได้ค่ะพี่ปลาหมึกได้ราคานี่เลยจ้ะพี่หยิบใหม่ช่างใหม่ได้นะ
จ้า
ปลาหมึกทำเองจ้ะพี่ไม่เค็มนะจ๊ะ
จ้าไม่เค็มไปจี
เอาเออได้ค่ะ
อันเดียวกันค่ะ
เดียวเออ
ดูในการโดยลูกค้าหยิบใหม่ช่างใหม่ก็ได้
เออตั้งไม่ก็ได้นี่เด้ท่านอยากได้ก็เลือกเนี่ยเอาเนี่ย
อันนั้นเครื่องโล่บอล
อันใดเออบังดู
สร้างอันนั้นให้เครื่องโล่
เออบังดู
สร้างอันนั้นให้เอื้อยเครื่องโล่
นี่ เอออันนี้ก็เอาสร้างเอาตัวนี้สดีแซ่บนี่
มันรุ่นน้อย เออเอาโล่หนึ่งโลดมาปั่นเลยนะ
เออก็จะว่าเอาปั่นกันเอาคนละถุงเอาใส่โล่เลย
เออ เออ เออ
เออเอาไปถุง
เอานี่เอาซะ
เอาไปถุงกัน
เฮ็ดถุงละเครื่องโล่สองถุงลูก
เป็นสองถุง
จ้าหยิบใหม่เลย
เอาตัวนี้ซะ ตัวนี้เปล่าแล้ว
อืม
เอาตัวนั้นเปล่า
แล้วแต่เออมันได้เด็ดมันตัวน้อยซื่อๆ
ตัวน้อยแซ่บเลย
ตัวนั้นจะถือกันตัวนี้เป็นมัน
เออ เออเออ
เออ ห้าร้อย
เออ
เอาชี้มือแม่หนวดนี่หน่อยนึง
ชิมได้ไม่ก่อยที่ท่านอีกแยะ อืม
กินจิ้มเลย
เอาอันนั้นเก่าไว้ล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่คะหนวดร้านนี้
โลครึ่งกิโลสามร้อยสามสิบพี่โลละหกร้อยหกสิบ
เอาหนวดมา
เออตัวนี้ถูกกลัวโมตัวนี้มันจะถูก
อืมอืมเอาตัวห้าร้อย
ได้มือนะ